โอเค
สวัสดีค่ะ วันนี้เนาะวันหยุดอีกเหมือนเดิม พอดีว่าเราน่ะมามามาเก็บเอ่อลูกมะกรูดจะเอาไปทำน้ำยาล้างจาน แต่พอมาเห็นในต้นชะพูนึกขึ้นได้ เรามีไอ้หอยแมงภู่แช่ฟิตเอาไว้ เดี๋ยวเราจะเอาไอ้ใบชะพูเนี่ย ไปแกงแกงใบชะพูใส่หอยแมงภู่กัน อีกหนึ่งเมนู ส่วนขั้นตอนวิธีการจะทำยังไง เดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อไป เก็บแป๊บหนึ่ง แต่ใบมันก็ยังเล็กๆกันนะ มันยังไม่ใหญ่หรอก แต่ก็ได้อยู่ เดี๋ยวเราเอาไปทำแกงใบชะพูเอ้ยแกงไอ้หอยใส่ใบชะพู ใบมันก็จะน้อยๆอะเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่อะไร ปลอดสารพิษร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ก็ที่เราไปเก็บใบชะพูมาเมื่อวานน่ะเนาะ ตอนแรกเราว่าเราจะทำเอ่อชะพูใส่แกงหอยหอยแมงภู่ใส่ใบชะพู แต่ทีเนี้ยพอดีว่าเปิดตู้เย็นเห็น เห็นเอ่อปลาดุกที่เราทำเอาไว้ เราก็คือเราได้มาสดๆเนาะ เราเราก็มาทำทำเอาไว้แล้วเราก็ฟิตใส่ตู้เย็นเอาไว้ทีนี้เราล้างไปรอบหนึ่งแล้วแหละ แล้วเราจะมาล้างอีกหนึ่งรอบ เราใส่เกลือ ใส่เกลือ อันนี้ก็คือมันก็จะล้างเมือกอะเนาะ ล้างเมือกล้างคาวอะไรพวกเนี้ย แล้วเราก็ขยำ เพื่อที่จะเอาไอ้เมือกออกอะ พวกกลิ่นคาวกลิ่นอะไร อันแรกเราก็คือเราเราล้างด้วยน้ำส้มสายชูด้วยนะ แต่รอบนี้เราจะเหลืออีกรอบหนึ่งนี่เราจะล้างด้วยเกลือ เราก็จะพักไว้ให้สะเด็ดน้ำก็หลังจากที่เราล้างปลาดุกเสร็จเรียบร้อยเนาะ เราก็จะเอาใบชะพูเอามาล้าง เพื่อที่จะเลือกเอาใบสวยๆ ล้างแป๊บหนึ่ง อันนี้เราแช่ไว้แล้วล่ะ เราแช่ไว้ได้รอบละ เดี๋ยวเรามานั่งคัดว่าใบไหนสวยเราก็จะเอาใบนั้น เอาใบอ่อนๆหน่อย อย่างเงี้ย เลือกไว้เดี๋ยวเราเอามาซอยโอเคค่ะ อ่า หลังจากที่เราล้างใบชะพูกับปลาดุกเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็คือเราก็จะมาผัดเนาะ ทีนี้ขั้นตอนแรกก็คือบ้านเราจะใช้กะทิกล่อง เราจะใช้กะทิกล่อง เพราะว่า ถ้าเป็นกะทิจากมะพร้าวอะเนาะ มันก็บ้านเราอยู่บ้านนอกอะ มันก็ไม่มี เราก็คือใช้กะทิกล่องมาตลอด เดี๋ยวเปิดแก๊สก่อน นี้เราก็เทกะทิลงไป ไม่ต้องใส่เยอะนะ ใส่นิดนึง พอแต่มันร้อน แล้วเราก็ ใส่พริกแกงลงไปเลย พริกแกงผมไม่ได้ตำเองเราไปซื้อเข้ามา แต่เจ้านี่อร่อย ใส่พริกแกงลงไป เราจะไม่ไอ้นั่นเยอะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแตกมัน เราไม่พอดีไม่กินมัน ก็พริกก็เอาพอประมาณ อันนี้แล้วแต่ความชอบของเราอะเนาะ เราก็ผัดไป
ชอบเผ็ดน้อยก็ใส่น้อย
อ่าเผ็ดมากก็ใส่น้อย แล้วแต่เราอันนี้ พอเราเสร็จเรียบร้อยปั๊บ เดี๋ยวเรา พอให้มันหอมจักหน่อยก่อน ปลาดุกที่เราเตรียมไว้ ใส่ลงไป มันไปโลด มันไม่คาวหรอก เสร็จแล้ว เติมน้ำสักหน่อย แล้วก็ เติมน้ำแล้วนะ ต่อไปปิดฝาเอาไว้ให้มันเดือด เราทำกันง่ายๆอย่างนี้แหละ อันนี้ก็ผ่านไปประมาณห้านาที น่าจะสุกแล้วล่ะ พอปลาดุกสุกเรียบร้อย เรามาปรุงเครื่องกัน ก็ ใส่น้ำตาล ถ้าบ้านจะใส่น้ำตาลมะพร้าว ใส่ประมาณช้อนนึง ใส่ลงไปเลย แล้วก็น้ำปลา น้ำปลาสักช้อนก็พอ หนึ่งช้อนนะคะ มันเป็นแกงคั่ว เราต้องใส่ปลาร้าสักหน่อย เขย่าเขย่าหน่อยนะ
คนอีสาน
คนอีสานนะนะ คนบ้านเองก็ต้องมีปลาร้าสักหน่อย พอเจ็บๆ ก็
กลางก็ก็จะใส่กะปิ ครับ
นี่เราก็ใส่หนึ่งช้อน เราจะใส่แค่นี้แหละ เราไม่ใส่เยอะ กลิ่นหอม พอมันเดือดแล้ว ใบชะพลูเราเราไม่ได้ซอยนะกระบ้านจะใช้ฉีกเอา ฉีกมันจะอร่อย มีความรู้สึกว่าฉีกมันอร่อยกว่ากว่าซอยเอาน่ะ เราก็เลยฉีก แล้วเราก็ ผัด ก็เมื่อกี้เนาะมันแห้งก็เลยใส่น้ำลงไปนิดนึงเนาะพอหลังจากนั้นเราก็ปิดฝาไว้ แป๊บนึง อ่าหลังจากที่ใบชะพลูมันสุกแล้วเนาะขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่กะทิที่เหลือของเรานะใส่ลงไปเลย โอเค แล้วเราก็คนจักหน่อย แล้วก็ทิ้งไว้ให้มันเดือดอีกหนึ่งรอบนะคะแล้วก็ตักใส่จานได้เลยนะคะ หลังจากที่มันสุกแล้วดูกะทิโอเคแล้วเนาะมันเดือดใหม่แล้วเราก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ ตักใส่ถ้วยค่ะ น่ากินไหม ตักใส่ถ้วยเลย นะ ไม่ถนัด เสร็จเรียบร้อย เตรียมกิน ตักให้ดูว่ามันน่ากินขนาดไหน แกงคั่ว อ่า ปลาดุก ใส่ใบชะพลู
ใครชอบอะไรยังไงก็ไปปรับ
บอกอยากใส่ยังไงปรุงยังไงอันนี้แล้วแต่ชอบเลยอันนี้เราทำง่ายๆตามภาษาบ้านๆเราแหละเนาะค่ะ เพราะว่าบ้านเราก็อยู่บ้านนอก <laughs> ลองกินให้ดูด้วยไหมว่ามันอร่อยขนาดไหน
อืมอร่อย
อืม
ลองไปทำกันดู
ก็ยังไงก็ ลองเอาไปทำดูนะ เมนูง่ายๆ เราไม่ต้องใช้กะทิตลาดหรอก เราใช้กะทิกล่องเนี่ยง่ายสุด ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ฝากช่องเราด้วยนะคะ โกอีฟพาเลาะนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องเราด้วยค่ะ ถ้า ใครใครมีแสดงความคิดเห็นเนาะ ได้ที่ใต้คอมเมนต์ข้างล่างนะคะ
มาพูดคุยกัน
มาพูดคุยกันนะ แบ่งปันกันว่า เป็นยังไง แล้วเดี๋ยวเมนูต่อไปเรามาดูว่าเราจะทำอะไรให้กิน ก็รบกวนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องเรานะคะ โกอีพาเลาะค่ะ สวัสดีค่ะ